สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าทรงหมอนมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน เป็นหมอนหัวกะโหลกจระเข้ตัวใหญ่มาก กระดูกสวยสวย กระดูกใหญ่ กระดูกชัดเต็มแผ่นเต็มผืน ใช้จระเข้ตัวใหญ่ที่ผ่านการเลี้ยงดูเป็นระยะเวลานานมากกว่า ห้า ปี น้องเอ๋ตั้งใจผลิตหมอนไซส์ใหญ่ ให้พี่ๆได้ใช้งานแบบคุ้มค่า สวยโดดเด่นหรูหราและอลังการ จัดให้ในราคาพิเศษนะคะสำหรับหมอนตัวนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว ส่วนสูงจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้ว ความหนาด้านข้าง เจ็ด นิ้วสำหรับพี่ๆที่จุของเยอะใบนี้รับรองว่าถูกใจแน่นอน รุ่นนี้น้องเอ๋ตั้งใจทำให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตั้งใจทำให้เห็นสรีระของจระเข้ได้ชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะและตั้งใจทำให้ในราคาพิเศษ ปกติหมอนจระเข้ที่ผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่ ห้า ปีขึ้นไปหลักหมื่นคือเอาไม่อยู่ น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษเพียง สามพันสามร้อย บาทเท่านั้นพี่ๆรับชมหัวกะโหลกดูได้เลย จระเข้ใหญ่จริง ไม่ใหญ่จริงไม่อวบไม่ใหญ่ไม่ชัดขนาดนี้ ดูจากหัวกะโหลกก็ประเมินได้ว่าเป็นจระเข้ที่อายุเท่าไหร่ บริเวณหูหิ้วนะคะ ด้านข้างซ้ายขวาและก้นกระเป๋าจะผลิตจากหนังวัวแท้ ตัวสายสะพายก็จะผลิตจากหนังวัวแท้ ซับในเป็นซับผ้าร่มนะคะ เหมือนกันทุกใบน้องเอ๋จะขออนุญาตเปิดให้ชมใบเดียวนะคะ แบบนี้ในราคาพิเศษ สามพันสามร้อย บาทเท่านั้นสวยคุ้มมากเลยค่ะ รุ่นนี้ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ น้องเอ๋จะต่อกันที่สีแดงสดค่ะ เวลาสะพายออกมาก็สวยและเวอร์วังอลังการมาก ตัวนี้จะเป็นดีไซน์ที่ อยู่ได้ทุกยุคทุกสมัย เป็นดีไซน์ที่มีความได้รับความนิยมตลอดนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินนะคะ สามารถแจ้งได้เลยค่ะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลย เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว สั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลกับน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะ น้องเอ๋ใจดีมากนะคะ มาต่อกันที่สีแดงสด หัวกะโหลกใหญ่มาก สวยมาก รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เข้ามาเมื่อไหร่ก็หมดตลอด เพราะว่าอะไร เพราะว่าสวยมากค่ะ เพราะว่าอะไรสำหรับคนที่ชอบกระดูกเนี่ย เห็นกระดูกแล้วใจละลายเลย กระดูกใหญ่มาก สวยมาก ชัดมาก ขนาดใหญ่คุ้มค่าจุของได้เยอะมากนะคะ รุ่นนี้ดีไซน์ก็เป็นดีไซน์แฟชั่นอมตะด้วย ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปน้องเอ๋จะให้พี่ๆชมเป็นสีน้ำตาลทอง นี่นะคะ อ่า เก๋มากเลย คือแบบ โอ้โห เวลาสะพายออกมาเนี่ย หลายๆท่านรับรุ่นนี้ไปบอกว่าโอ้โหน้องเอ๋พี่ใช้รุ่นนี้แล้วมีแต่คนมอง มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่ากระดูกมันใหญ่หัวกะโหลกมันใหญ่ ความเวอร์วังอลังการมันสวย คือทรงมันสวยแล้วเป็นงานมาตรฐานฟอกนิ่มด้วย ตัวนี้เป็นจระเข้มาตรฐานฟอกนิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรง กระบวนการการผลิตทีมงานในการผลิตเป็นทีมงานคุณภาพนะคะ พี่ๆค่ะ สีน้ำตาลทอง ย้ำราคา สามพันสามร้อย บาท ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ทักมาได้เลยแล้วน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิม ของแถมช่วงนี้จะเป็นปลอกไฟแช็กหนังงูนะคะ ซึ่งอันนี้มันทำยากมาก มันหาตัวปลอกยากด้วย ราคามันสูงมากด้วย ราคาบนห้างขายอันละพันกว่าบาทนี่น้องเอ๋แถมให้ทุกออเดอร์เอาไว้ห้องพระห้องครัวไปเป็นของขวัญของฝากได้ สีน้ำตาลทองสวยมากค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปฉ่ำๆสีแดงเข้มค่ะ สวยมาก พี่ๆขาหัวกะโหลกใหญ่ๆ ดูจากหัวกะโหลก ดูจากกระดูกรู้เลยว่าเป็นจระเข้ตัวใหญ่มากที่มีอายุตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไป ค่าเลี้ยงดูนะคะ กว่าจะได้จระเข้ตัวใหญ่ขนาดนี้ หมดเป็นหมื่น แต่ว่าราคาที่พี่ซื้อได้ในราคานี้ถือว่าถูกมาก สามพันสามร้อย บาทเท่านั้น สีต่อไปน้ำตาลช็อกโกแลตค่ะ โอ้โห คือตัวนี้คุ้มค่ะพี่ๆ ถามว่าคุ้มยังไงอ่าความแข็งแรงความทนทานมาตรฐานงานฟอกนิ่มนะคะ กระดูกใหญ่กระดูกสวยกระดูกชัด คือสวยเวอร์วังใช้งานดีคือคุ้มจริงๆค่ะรุ่นนี้ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีเขียวมรกตใหญ่โตมโหฬารอลังการเหลือเกิน จะไม่อลังการยังไงกระดูกชัดกระดูกสวยสวดทรงสวยงานตัดเย็บดี มาตรฐานงานฟอกนิ่มคือแข็งแรง พี่ๆคะหมอนจระเข้แท้ราคา สามพันสามร้อย บาทเท่านั้นสนใจทักหาน้องเอ๋ได้เลยขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ